Micro learning.
ครับ สวัสดีครับ ก็วันนี้นะครับผมอาจารย์วศิน ภิรมย์นะครับ ก็ขอต้อนรับนะครับทุกคนเข้าสู่ยุคที่ เอ ไอ กับมนุษย์ ร่วมกันทำงาน เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่า เอ ไอ สามารถช่วยเราทำงาน อะไรได้บ้างนะครับ อ่ะมาดูหัวข้อถัดไปนะครับ การใช้ เอ ไอ สร้างเกมการเรียนรู้อย่างง่ายนะครับ ซึ่งผมก็จะแนะนำตัวโปรแกรมที่ชื่อว่า Claude นะครับ ซึ่งตัว Claude เนี่ย จุดเด่นก็คือ จะเป็นเรื่องของ การเขียนโปรแกรม นะครับ แล้วก็เกมเนี่ยแนะนำว่าให้เราทำเกม ที่แสดงผลบนเว็บเบราว์เซอร์นะครับ เพราะนั้นเราก็สามารถเอาไปแชร์ให้กับ คนที่ออนไลน์ได้ทุกคนนะครับ อ่ะอย่างเช่นผมบอก ผมอยากได้เกมจับคู่ง่ายๆ ง่ายๆสำหรับ วิชาภาษาอังกฤษ โดย ขอเป็น vocab พื้นฐานนะครับสำหรับ เด็ก อายุ ไม่เกิน สิบสอง ปีเราอาจจะระบุไปเลยก็ได้นะครับ ขอให้เกมมีสีสัน สดใส นะครับและ ตัวอักษร มี ขนาดใหญ่เห็นชัด รวมไปถึงมี กราฟิกสวยๆ ประกอบเกมด้วยนะครับ ตัว Claude เนี่ยมันสร้างกราฟิกไม่ได้แต่ว่า มันสามารถเขียน สมการ สร้างเป็น กราฟิกพื้นฐานรูปทรงต่างๆได้นะครับเดี๋ยวลองดูว่า มันจะสร้างอะไรขึ้นมานะครับ แล้วเขาก็จะ gen เป็นโค้ดที่สามารถ แสดงผลบนเบราว์เซอร์ได้นะครับแล้วเราก็ก๊อปไปใช้ได้เลยนะครับ แต่เราดูผลลัพธ์ก่อน ถ้าเราไม่ชอบเราก็ สามารถมา custom customize ทีหลังได้นะครับ พูดคุยขอให้เขาเพิ่มนู่นเพิ่มนี้ได้ อ่า โอ้ ออกมาแบบน่าทึ่งเลยนะ เกมจับคู่คำศัพท์นะครับ บอล ปลา อ๋อ อันนี้ อันนี้ไม่ได้มีกราฟิกแล้ว อันนี้เป็น ภาษาอังกฤษกับภาษาไทย โอ้ น่าสนใจนะครับ แมว ปลากับ fish โอเค เนี่ยครับ ก็จะกลายเป็นเกม fish ปลา เราก็จะได้คะแนน นะครับ ไอเดียผมไม่ได้เป็นแบบนี้นะ แต่พอเขาสร้างขึ้นมาดีกว่าที่ผมคิดอีก อ่า แมว cat dog apple อ่ะไม่ใช่ bird กับนกอ่ะตรงกัน นะครับ เพราะฉะนั้น จะเห็นว่า จากไอเดียของเราเนี่ย ออกมาเป็นเกม สำหรับเด็ก ง่ายๆเนี่ย ใช้เวลาแป๊บเดียวนะครับ ไม่ถึง ห้า นาทีก็สามารถเอาตัวเนี้ยเอาไป Publish ขึ้น หน้าเว็บได้เลย นะครับ แต่ตรงนี้ก็จะต้องมีคนที่มีความรู้ทางด้าน การทำ เว็บไซต์นะครับ แล้วก็ อาจจะต้องมีเซิร์ฟเวอร์ในการเอา เกมตัวนี้ไปขึ้นในเซิร์ฟเวอร์ให้คนเข้าถึงตัวเกมตรงนี้นะครับ ก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าจะเป็นประโยชน์ แล้วก็ อยากให้ลองดูครับ ลองคิด หัวข้อเกม อะไรก็ได้ สนุกสนุกนะครับ แล้วก็ คิดว่า ทุกคนก็จะต้องทึ่งกับตัว เอ ไอ ตัวนี้นะครับ
Micro learning.